สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความของวันพุธที่ 31 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิตรในมิตรคือศัตรู การเมืองใครจะให้นิยามเป็นแบบไหนก็ช่าง แต่สำหรับผม การเมืองเป็นเรื่องตลก ผมเกลียดเรียนหนังสือ แต่อ่านหนังสือออก เป็นผู้เป็นคนได้ทุกวันนี้ก็หัสนิยามสามเกลอ พลนิกรกิมหงวน ของปออินทปริตนั่นแหละเป็นครูอาจารย์ ก็เลยติดสันดานโลกสวยตั้งแต่เด็ก เห็นอะไรก็ขำไปหมด อย่างวันที่ เจ็ด สิงหา ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล คณะพรรคเขาก็สร้างกระแสสวน เห็นอาการแต่ละคนบ่งลักษณะมดกระดกก้นไต่กระทะบนเตาไฟแล้วก็ขำ ยี่สิบสี่ สิงหา ศาลจะวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาว่าสิ้นสุดลงหรือไม่ กรณีตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี เห็นใบหน้าแววตาน้ำเสียงนายกตอนนี้ เทียบกับตอนขึ้นเป็นเปียกๆ และตอนผีไมโครโฟนเข้าสิงช่วงหาเสียงก็ค้ำขำ แล้วเมื่อวานฟังรัฐมนตรีธรรมนัสให้สัมภาษณ์ออกจอ เทียบกับตอนเขาถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ยิ่งขำกลิ้ง อย่างบางตอนเขาบอกว่า มาถึงวันนี้เรามีจุดยืนชัดเจน ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของพรรคใด ผมในฐานะเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรคหลายท่านที่เป็นสสไม่สบายใจในเรื่องนี้ นักข่าวถาม จะต้องมีการพูดคุยกับนายสามารถโดยตรงหรือไม่ ทำไมต้องคุย เขาเป็นใคร ชะอุยตกใจหมดเลย เรื่องนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่นายสามารถพานายวันอยู่บำรุงมาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ได้มีการสอบถามท่านธรรมนัสหรือไม่ นักข่าวปะเลาะเล็งแล้วยิงเข้าเป้า เรื่องบุคคลอื่นที่หัวหน้าพรรคตัดสินใจไม่ใช่ประเด็น แต่อะไรก็ตามที่คุณไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคออกมาแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆ บ่งชี้มาในนามพรรคไม่ได้เด็ดขาด เพราะหากคุณไปทำผิดอะไร พรรคก็ต้องรับผิดชอบและเสี่ยงต่อการถูกยุบพรรค ถ้านายสามารถยังไม่จบไม่หยุดจะใช้มติกรรมการบริหารพรรคขับไล่ออกไป ซึ่งเคยขับไล่ออกไปแล้วรอบหนึ่ง จากเข้มสู่ระดับคม สิ่งที่ท่านธรรมนัสเตือนรวมถึงเรื่องเพลงที่นายสามารถเผยแพร่ เกี่ยวกับการสนับสนุนงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ช่างถามซะจริงนักข่าวเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสผู้มากบารมีและผู้จรัสรังสีแห่งยุค นายเก่าออกคุกขึ้นหม้อตอบ ไม่รู้ แต่เพลงอะไรก็ตามผมไม่ชอบเพลงนี้แต่ชอบเพลงเชื่อฉัน ถึงตอนนี้ผมเนี่ยฮ่าเลยท่านรัฐมนตรีเป็นคนตลก นายสามารถคือใครท่านก็ยังไม่รู้เลย แต่ตอบนักข่าวเป็นฉากเป็นช่อง ยิ่งที่บอกเคยขับไล่คนชื่อสามารถออกไปรอบหนึ่งแล้วผมยิ่งขำ ขำท่านเจ๋งอ่ะ คิดมุกนี้ได้ยังไง เอาเรื่องที่ท่านเคยถูกขับออกจากพรรคไปแล้วรอบหนึ่งมาสร้างเป็นมุกอำนายสามารถบ้าง แบบนี้เขาเรียกว่าตลกลึก ที่ท่านรัฐมนตรีผ่านหัวเอ็ดเจ็ดย่านน้ำทั้งในไทยและในต่างประเทศ เช่นที่ออสเตรเลียมาโชนโชคแต่ไม่เห็นแก่ ก็เพราะคงเป็นคนมีอารมณ์ขันแบบนี้แหละที่เป็นยาชะลอวัย ผมฟังข่าวทางโทรทัศน์แรกๆผมก็เหมือนท่าน คือไม่รู้ว่าใครคือนายสามารถ พยายามจับที่นักข่าวกระเดียดถามอยู่นาน กว่าจะปะติดปะต่อได้ว่า เป็นนายสามารถเจนชัยจิตวณิชลูกพรรคพลังประชารัฐที่นายวันอยู่บำรุงบอกว่าเป็นคนโทรมาชวนไปอยู่พรรคพลังประชารัฐกับลุงป้อมคนนี้เอง แต่ขอถามท่านเลขาธรรมนัสคำ ที่พูดว่า พลังประชารัฐไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของพรรคใด ท่านพูดออกมาจากแรงกดทับจิตใต้สำนึกหรืออย่างไร เพราะผมก็ไม่เคยนึกในประเด็นพลังประชารัฐจะเป็นพรรคเมืองขึ้นของพรรคไหน จู่ๆท่านโพร่งออกมาร้อนตัวหรือท่านเลขา คุณธรรมนัสจำได้ไหม เมื่อมกราหกห้า เลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่แทนนายศิระเจนจาคะคนพรรคพลังประชารัฐ ที่ถูกศาลวินิจฉัยให้สิ้นสภาพสส พรรคส่งภรรยานายศิระลงสมัครแข่งกับนายสุรชาติเทียนทองพรรคเพื่อไทย ผลปรากฏนายสุรชาติชนะขาดได้เป็นสสครั้งนั้น ตอนนั้น ท่านถูกขับจากพรรคพลังประชารัฐไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยจำได้ว่า โพสต์เฟซบุ๊กดังนี้ ผมดีใจมากครับ ที่เห็นพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง นี่คือประชาธิปไตยครับ The enemy of my enemy is my friend ศัตรูของศัตรูคือมิตร วลีศัตรูของศัตรูคือมิตรของท่าน เรียกเสียงฮือฮาได้มาก ถามกันขลม ใครคือศัตรู ศัตรูของศัตรูคือใคร แล้วใครล่ะ คือมิตรของร้อยเอกธรรมนัส ก็วิพากษ์วิจารณ์สนุกสนานกันไป ตามประสาการเมืองเรื่องขำๆ ขี้หมูปนขี้หมา เฮฮาภาษาคนการเมืองสวะ ผู้ที่กลับมามีอำนาจเหนือการเมืองประเทศตอนนี้ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นสัมภเวสีอยู่นอกประเทศ เคยสุมหัวกันในคลับเฮาส์หน้าจอ สมาชิกสพลปุจฉาให้หัวหน้าคอกวิสัชนาว่า ที่ธรรมนัสพูดนั้นหมายถึงใคร หัวหน้าคอกกระยิมปริมปลื้มพูดอวดเชิงข่มทันที ผมเป็นคนรับสนองให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายพล ไม่มีทางเป็นศัตรู แต่การเมืองมีการลูบคมกัน และผมก็ไม่ใช่ศัตรูของพลเอกประยุทธ์และร้อยเอกธรรมนัส เพราะร้อยเอกธรรมนัสรุ่นน้อง เคยอยู่พรรคเพื่อไทย เป็นคนเหนือรู้จักกันดี การเมืองเป็นเรื่องปากกับตูดมันคนละเรื่องกันฉันใด วาจาจากปากกับความจริงจากใจ คนการเมืองมันก็ฉันนั้น ฉะนั้นที่สัมภเวสีหัวหน้าคอกปากพูดจะใช่ใจพูด จะจริงก็ตรงข้อเท็จจริง หรือความจริงที่เป็น ตามทักษิณบอก คือธรรมนัสอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อน และเป็นคนเหนือเหมือนทักษิณ เมื่อทักษิณเป็นนักโทษระหว่างพักโทษ ไปโชว์ตัวโชว์ผาวที่เชียงใหม่ หนึ่งในคนประกบซ้ายประกบขวาที่ไม่ใช่คณะพรรคเพื่อไทย ก็คือธรรมนัสพลังประชารัฐคนนี้ พลังประชารัฐในความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไทย แม้พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้า แต่ทางพฤตินัยรู้กันว่า อำนาจควบคุมสสส่วนใหญ่เบ็ดเสร็จอยู่ในกำมือธรรมนัส และตามหน้าเสื่อเขาพูดกันว่าณนาทีนี้ ธรรมนัสเชื้อชาติพลังประชารัฐ แต่ถือสัญชาติพรรคเพื่อไทย ในขณะที่ลุงป้อมมีคนประโคมทางป้ายสี ลุงป้อมอยากเป็นนายกรัฐมนตรี และมีการตีกันจนไม่กินสีกินเส้นกับผู้มีอำนาจเหนือพรรคเพื่อไทย เมื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมและลูกชายในวันอยู่บำรุงขัดใจกับอุ๊งอิ๊งและทักษิณ จนเป็นเรื่องถึงขั้นในวันลาออกจากพรรคไปอยู่กับลุงป้อมที่พลังประชารัฐ คนต่อสายประสานคือนายสามารถข้ามหน้าข้ามตาทั้งขัดเจตนาเลขาธิการพรรคที่ชื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นใครก็ต้องคอมเมนต์นั่นประเด็นหนึ่ง ประเด็นสำคัญที่ย่อมคุณอยู่ข้างใน คือพลังประชารัฐที่ร้อยเอกธรรมนัสออกปากไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของพรรคใด เหมือนถูกลูบคมหักหน้าโดยตรง ในวันแม้ลาออก แต่เหมือนถูกผลักไสให้ออกไปอยู่พรรคไหนไม่ว่า แต่ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐกับลุงป้อม ที่สอนศีลไม่กินกันกับเพื่อไทย ร้อยเอกธรรมนัสเสียเครดิต นึกว่าขี่ลุงป้อมได้แบบนี้แต้มในพรรคเพื่อไทยหายไปหลายแต้มทีเดียว ส่วนเพื่อไทยเหมือนถูกพรรคร่วมตบหน้ากูไล่มึงรับ ในขณะที่นายสามารถออกข่าวทีๆแสดงตนเป็นคนใกล้ชิดลุงป้อม เป็นคนที่ลุงป้อมไว้วางใจ ร้อยเอกธรรมนัสแต้มหาย ในความเป็นนายเหนือพรรคเหนือลุงป้อมไปอีกกระบุงโกย มันก็ต้องถึงจุดคนระดับธรรมนัสต้องหาเชยออกมาดังๆชนิดไม่ให้ราคา ถามว่านายสามารถคือใคร เหมือนร้อยเอกธรรมนัสครั้งหนึ่งก็ไม่มีราคาสักเท่าไหร่ จนไปอยู่พรรคพลังประชารัฐได้เป็นรัฐมนตรีช่วย ถูกเพื่อไทยจับขึ้นขาอย่างกลางสภา แล้วส่องกล้องชำแหละเรื่องสินค้าต้องห้ามบางชนิดจนร้อยเอกธรรมนัสลุกขึ้นโต้ตอบเองด้วยคำว่า มันคือแป้ง นั่นแหละจากนั้นแค่เอ่ยคำว่าแป้งคำเดียว ทั่วประเทศไม่มีใครที่ไม่รู้จักอดีตทหารยศร้อยเอกที่ชื่อธรรมนัสคนนี้ ศัตรูของศัตรูคือมิตรเป็นอีกวลีที่สร้างตัวสร้างชื่อธรรมนัส ให้ดังฉาวโฉ่ไปทั้งยุทธจักรการเมือง ว่าธรรมนัสคือน้องรักในไส้ของทักษิณเพื่อไทย ขำไหมล่ะท่าน ผมบอกแล้วการเมืองเรื่องขำฮะ ศัตรูในศัตรูคือมิตรของลุงป้อมขณะนี้ คือในวันอยู่บำรุง มิตรในมิตรคือศัตรูของลุงป้อมขณะนี้คือใคร อย่าตอบว่าร้อยเอกธรรมนัสนะ ผมให้สอบตกหมดเลย คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ